โยก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันเหมือนเดิมนะครับผมนะวันนี้อยู่ผมฟรีโต๊ดกันเช่นเคยนะครับผมในวันนี้ก็ทุกคนผมก็จะมาแกล้งเพื่อนๆผมอีกเช่นเคยนะครับผมนะในวันนี้ทุกคนผมมีแผนในการแกล้งด้วยครับทุกคนก็คือเหมือนตอนนี้ทุกคนเราอยู่ท่ามกลาง biome แบบว่าอ่า biome swamp นะทุกคนนะเป็น biome แบบว่าอ่าอารมณ์แบบป่าดิบชื้นนะครับทุกคนในวันนี้ทุกคนเราก็จะมาแปลงร่างเป็น Huggy Wuggy นะครับทุกคนแต่ว่าไม่ใช่ร่างนี้นะทุกคนร่างนี้มันแบบอาจจะกระจอกเกินไปครับทุกคนจะเป็นร่างที่มันโหดร้ายกว่านี้ครับทุกคนคือร่าง Nightmare ทุกคนนี่โอ้โหมองไม่เห็นเลยทุกคนเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะขยายให้ดูนี่ทุกคนนี่คือหน้าตาของร่าง Nightmare ทุกคนเห็นปะหลอนไหมทุกคนถ้าหลอนก็แบบช่วยกดไลค์ครับทุกคนนะซึ่งแผนในการแกล้งวันนี้ของผมนะทุกคนผมได้ทำการเพิ่มเสียงมาประมาณห้าเสียงครับทุกคนนะแล้วก็มี jump scare แบบน่ากลัวมากๆเลยทุกคนนะก็ใครที่อยากรู้นะครับทุกคนก็อย่าลืมไปดูคลิปกันเลยนะจ๊ะถ้าอยากให้ผมแกล้งใครหรือช่วยใครเป็นตัวอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมนะผมก็จะทยอยทำทีละตัวนะครับทุกคนถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปกันดีกว่าครับทุกคน let's go
สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันท่ามกลางป่าอเมซอนนะคะ
ป่าอเมซอนก็มาเหรอ
อ๋อไม่ใช่หรอก อันนี้ต้องมั่วเฉยๆ
ใช่เหรอเพื่อน
เอานึกว่าใช่
ป่าอะไร
แต่มันเป็นป่าดิบชื้นเหมือนกันนะนี่มีลุ่มน้ำแล้วก็
<chuckles>
ใช่
มี
ใช่มีน้ำด้วยแล้วก็มีป่าด้วย
ใช่และที่สำคัญมันมี
นี่มีเห็ดด้วยทุกคน
เอ่อ เดี๋ยวนะ
มีมีแหละมีแหละ
แรดมันโผล่มาไงเนี่ย
แต่
ใช่มันมีสัตว์เต็มไป
แรด
แรดเกมโผล่ไปได้ยังไงเนี่ย
หมดเลย
แรดอยู่ในป่าดิบชื้นเนี่ยนะหมายความว่าไงอ่ะ
ทุกคนผมมีหัว creeper ลอยได้ทุกคนเดี๋ยวผมจะ
อันนี้น่าจะ
เออ
เอามาวางในบ้านดีกว่าทุกคน
สัตว์
เอ
หัว creeper ลอยได้เนี่ย
๋ มันแปลกๆ
ขึ้นละขึ้นละ
ทุกคน
นะเนี่ย
นี่ไออัดเดินเข้ามาทุกคนไออัดเดินเข้ามา
แล้วก็มี แรดน้อยกับแรดสีเทา
เราจะแอบวาง
แล้วตอนนี้อัดมันก็ยังแบบมุ่งมั่นกับการสร้างบ้านอยู่เลย
รอมันออกไป ปึ๊บนี่ทุกคนคือมันเป็นแค่หัวเฉยนะทุกคนอ่า
ใช่นายเป็นวิศวกรของเราใช่ไหมเพื่อน
โคตรเกรียนนะทุกคน
ใช่
อ่า
มันอาจจะตกกระจายหน่อยนะถ้าแบบอารมณ์แบบมี
ๆนักสร้าง
creeper ในบ้านหรือเปล่าทุกคน
ตอนนี้บ้านหลังนี้อาจจะสร้าง ตอนนี้รู้สึกว่าบ้านอ่ะมันแคบไปเว้ยพอตอนเนี้ย
อะไรอย่างนี้
ใช่แล้ว
งั้นเราก็ทุบทิ้งเลยไหม
นี่ผมมีรูปของฮักกี้วักกี้
เดี๋ยวจะตีทิ้งทำไมคือเรา
<chuckles>
นะทุกคนนี่เป็นรูปแบบโอ้โหรูปโคตรน่ากลัว
แบบต้องสร้างเพิ่ม แต่แบบว่าต้องอุดน้ำอุดอะไรด้วยไง
เราจะต้องขยายพื้นที่ด้วย
เต็มบังหน้าจอหมดเลยครับทุกคน
ใช่
นี่แล้วก็มาตรงนี้ตัดไม้
ไป เฮ้ย
อ้า
ฮะ
นี่
อึ๊บ
กระโดด
มีไผ่ มีอ้อยด้วย
ครับ
โอเค
โอ้เพื่อนไม่สนใจเลย
ทำไม
อะไรอะ
อะไรคืออะไร
อะไรอะเพื่อนอุ๊ย
มีเห็ดด้วยเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆหิวเพื่อนๆก็มากินเห็ดได้
ตัวอะไรดี
อ๋อเหมือนพวกที่กำลังแบบว่า
คืออะไร
เรา
โดนแรด
หา
มาตัดไม้
ตี
เห็ดกัน
กันดีกว่า
หรือเปล่า
อยู่นะครับทุกคน
ทุกคนทำบ้านเพิ่มต่อเติม
ผมจะเปลี่ยนชื่อพลางๆแล้วกันนะทุกคน
เออโอ๊ยเดินไป
ใช่ ๆ
มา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 
ตรงไหนก็ตกน้ำตก้น้ำ
ฮักกี
ฮึบฮึบฮึบ
วักกี้อ่า
ไอ้ไอ้ฟอร์ดทำไมวันนี้ไม่สนใจเราเลยอะ
ก็จะไป โอ้
อืม
ใช่วันนี้แบบ
ไม่ชวนเราคุยเลย
เออ
ไม่คุยกัน
<laughs>
เบื่อแล้ว
ใช่คุยกันอยู่
กล้องกับฟอร์ดเหมือนจะงอนอะไรกันหรือเปล่าครับทุก
ไงเบื่อแล้ว
อ้าว
เพราะ
คนเพื่อต่อ
คืออะไร
เพราะกล้องมันเก่าแล้วไงล่ะ
ใส่เสียงเก๋ๆทุกคนใส่เสียงเพลงเก๋ๆนะ
เดี๋ยวเขาก็ไปง้อกัน พอแบบเล่นเกมเสร็จแล้วก็ไปง้อ
อะไร
คือ
กันนอกรอบอะทุกคน
อะไรไม่มีไม่มี
คือ
เดี๋ยวแล้ว creeper นี่คือไม่คิดจะสนใจ creeper ผมหน่อยเหรอทุกคน
คือคนดูครับผมบอกเลยนะว่าหลังกล้องฟอร์ดกับผมนี่น่ารักนะแต่ว่าหลังหลังกล้องนี้ฟอร์ดเขาจะไอ้ยหน้ากล้องฟอร์ดเขาจะแข็งแข็งหน่อย
อื้อฮือ จริง ๆ
อะไร
<chuckles>
นี่ต้องเปิดปิด
จริงครับทุกคน
อะไร
ประตู
เฮ้ยเพื่อนบ้านเรามีหัว creeper อยู่อะแล้วเขาเปิดประตูต้อนรับผมด้วย
อะไรเนี่ย
หัว Creeper
อะไรเนี่ย
หัว creeper ไหนขอดูหน่อยซิเป็นยังไงหัว
เหรอ
creeper อู้
ไอ
อันนี้ไม่ใช่ที่ไม่ไม่ใช่ที่อยู่ของมันเพื่อนไม่รู้ผมเมื่อ
เอามาจากไหนอ่ะ อันนี้เอามาจากไหนอ่ะ
อ้าว
กี้ผมเข้าบ้านมาผมเจอมันอยู่ในบ้าน
เออแล้วมัน
อ้าว เฮ้ย เสียงอะไรนี่
ฮะ
วะ
ฮะ
เสียงอะไร
เสียงมาจากไหนวะ
ไอ้ไอ้อัดมันตดัด
ไม่ใช่
ฟอนพูดอะไรวะ
ไม่ใช่เสียงผม
น่าจะเป็นอัดตัดเสียงนะครับทุกคนแล้วมันก็ทำเป็นทัก
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
อะไรอะ
ไม่อาจจะเสียงเฉยทุกคน
ใครใคร ใครได้ยินบ้างอ่ะเมื่อกี้มันพูด
ผมได้ยินผม
อาจจะวาง
มันพูดอะไรวะ
ก็ได้ยินเนี่ย
ได้ เลยทุกคน
ผมได้ยินเฮ้ยบนหลังคาอะไรวะ
ไหนไหนไหน
นี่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 ปีถามมาดู
เฮ้ย
เฮ้ยมัน
ดิ
ไหนอะไรอะอ๋อ
คือเอ้าหายไปแล้ว
ยังไม่ทันเห็นเลย คืออะไรอะ
เมื่อกี้ผมเห็นอยู่
มันหายไปแล้ว
คืออะไรเฮ้ย
เฮ้ยมาอีกแล้ว
อะไรเนี่ย
เออ นาง
ซูเปอร์แมนเหรอ
นี่มัน
ซูเปอร์แมน
เฮ้ยนี่มันฮัก
มันคือตัวอะไร
เฉย
กี้วักกี้ป่ะ
แมงแมงมุม
นั่นนั่นใช่ปะ
อักกี้แม็กกี้เลยค่ะไอ้กล้อง
ใช่ไหม
อะไรเนี่ย
รู้จักกว่าทุกคน
แล้วมันมาไงเนี่ยรูปเนี้ย
ไอ้ฟอน
มันน่ากลัวมากแล้วดูฟันมันทุกคนน้องว่าถ้ามันโผล่
โอ้
โอ้ยผมมองเว็บแรกนึกว่าซูเปอร์
มามันคงกัดพวกเราแน่เลย
มันจะเป็นยังไงถ้าหัวกล้อง
แมน
เอา
ไปอยู่ใน
ใช่
เพื่อนเพื่อนผมผม
ฟันมันอ่ะ
มันกัดตายหมดแน่นอน
จะแนะนำให้นะไอ้ตัวนี้มันชื่อว่า Huggy Wuggy นะเพื่อนอันนี้มันเป็นร่างใหม่ฮักกี้วักกี้ผม
ฮักกี้วะ ล่าง
อะไรเนี่ย
เฮ้ยมาแล้ว
ของคุณนี่
เฮ้ย
ข้างบนน่ะ
เฮ้ย
ไอ้กล้องมันจะอธิบายมันมาเลยเนี่ย
อะไร
พูดเอ้ยเดี๋ยวนะ
อะไรมองอะไรกัน
เฮ้ย
เราหลอนไปเองหรือเปล่ามันตาฝาด
ไหนไม่เห็นมีอะไรเลย
เฮ้ยเออนั่น
นั่น
เฮ้ย
นั่นนั่นน่ะนั่นน่ะ
ฉัน
เย่ๆอยู่ทุกคนทุกคนอยู่นิ่งๆทุกคน
โอ้โฮ
เดี๋ยวฮักกี้วอกกี้เหรอ
อยากกอด
สวัสด
เฮ้ย
ี
อย่า
ฉันอยากหยุด
ฉันอยากกอดทุก
กอด
หยุดหยุดอยู่
คน
ไม่ไม่
ตรงนั้นก่อนอยู่ตรงนั้นก่อนอยู่
โอ้โฮ
กอด
เฮ้ยอย่ามายุ่ง
อยู่ตรงนั้นก่อน
ไม่กอดไปแล้ว
กอดอะไรอย่างงี้
อย่าเพิ่งเข้ามาอยู่ตรงนั้นก่อน
อย่ามายุ่ง ไปแล้ว
เฮ้ยมันจะ
เฮ้ยอย่า
ไม่เราไม่
กอด
มานะ
กอดเราไม่ให้กอดเราให้การกอดคนเดียวตัวเอง
เอ
ให้เรากอดด้วยสิ
เป็นใครเนี่ยไอ้คนนี้
ยคิมิโนโตะ
ตอง
เราให้แฟนเรากอดคนเดียว
กอดอะไรอ่ะ
มันชอบกอด
เฮ้ย
ฉันจะ
อ่ะ
ออกไป
กอดเธอแหละ
เอ้ย
ไม่เธอไม่ใช่แฟนเราเราจะให้แฟนเรา
เฮ้ย
เอาไปเอาไปไอ้ตองก็ไอ้ตอง
กอดคนเดียว อะไร
ผมว่าเขาเหงาอะเนี่ยคือผมพูดตรงผมก็เหงา
แต่ว่าเขา
ผมได้นะ
ต้องการความช่วยเหลือ
ต้องการความช่วยเหลือทำไมอ่ะนาย
มามา
ทุกคน
มามา
แบบไม่
เรา
ก่อนมา
อบอุ่นเหรอ
ให้เขากอดกันทุกคนเลยเราเข้าไปให้เขากอด
อ่าไปกอดกอดกอด
อ๋อมาก่อนมามาก่อนมาก่อนมาเอา
หน้าตาเขา
โอ้
เอา
ดู
ยอะไร
กอด
เศร้า
เนี่ย
กอดกอด
มากเลยอ้าวเขาจะกอดตองหรือเปล่า
เป็น
อ๋อ
โอ้ออๆกอดกอด
ฮะ
แต่ว่ามัน
คืออะไร
เออฮะ
มันบอกว่าเอ่อกอดกอดกอดวันละสองครั้งอ่ะมันจะเอ้ย
อะไร everywhere
เมื่อกี้นายกอดผมไปหลายทีแล้วนะ
หาย
ไม่เอาอะผมไม่
เกินสองทีแล้วนะ
กอดไป
กอดอ่ะ ผมขี้เกียจกอดไปฟาร์มละ
มันบอกว่าการกอดมันจะกอดตลอดไปอ่ะ
มา ไม่ผมก็มีเมีย
ฟาร์มดีกว่า
กอด
เอ้ยกล้องมีเมียแล้วเหรอ
อย่ามากอดผม
เฮ้ย ทำไมฟอร์ดหึงเหรอ
<laughs>
ผมไม่
ไล่กอด
ไม่ไม่หึง
ได้คนเดียวเท่านั้นนะ
ไล่กอดไอ้กล้องไล่กอดไอ้กล้อง
อะไรไม่ต้องกอดอะไร
อย่ามากอดนะ
ไม่ใช่กอด
มันตามไอ้กล้องทุกคนมันน่า
เอาเข้ามา
กอดตัวเองไปเลยกล้อง
จะชอบไอ้กล้องมากๆเลย
ไอ้ฟอร์ช่วยเขาด้วยฟอร์ช่วยเขาด้วย
ไม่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 ช่วยตัวเองไปเถอะ
อะไรเนี่ย
ฟอร์ด
เฮ้ยไอ้กล้องช่วยตัวเองไปเหอะไอ้กล้อง
ผมจะกลายร่างเป็นตัวเล็กกว่า
เอาแล้วเข้าไปอยู่
ไม่ช่วย
นี้หน่อยละกันทุกคน
ในบ้านเราทำไมเนี่ย เฮ้ย
ศูนย์จุด
ออกมานะหัว
ห้า
เข้ามาอยู่ในบ้าน
แกทะลุบ้านไปแล้วน่ะไอ้บ้า
นี่น่าจะเล็ก
ไหนไหน
บ้าน
เฮ้ย
ไหน
ผม
แล้วหน้ามันเศร้ามากทุกคนดูหน้ามัน
แต่มันมันเยา คือมันต้องการความอบอุ่นจากครอบครัวครอบเรา
ไอ้ตัวเล็ก
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยิง
เฮ้ยไอ้
เฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ซอมบี้
เฮ้ยมัน
ช่วยด้วย
พี่ซอมบี้ยิงเหรอ
อ้าว ฟอร์ด
ไอ้เจ้าไอ้เจ้าปีศาจตัวสูงไม่กอดกับซอมบี้เลย
ไอ้กล้องกล้องแฟนกล้อง
ยิงทำไมอ่ะ
นี่ฉันช่วยฉันช่วยฉันช่วย
ตายไปแล้ว โดนซอมบี้ยิงตายไปเลย
เอาไอ้ฟอร์ดตายแล้วเหรอ
ได้มาแล้วมาแล้ว
อะไรเนี่ย คุณยิงเพื่อนผมเหรอหรือว่าไงเนี่ย
<chuckles>
ไม่ใช่เองไม่เห็นซอมบี้เหรอไอ้น้อง
ไม่ใช่ซอมบี้เป็นคนยิงเนี่ยเขาเป็น
อ๋อ
ซอมบี้ยิง
คนช่วยชีวิตฟอร์ดไว้แต่ว่าช่วยไม่ทันไง
เคเคเค
กอดไหม
เอางี้เดี๋ยวผมจะให้กอดแต่ว่าแกต้องให้อาหารผมก่อนเอามีไหม
เอา
อะฮะมันมันบอกว่าอะไร
หิวหิวหิว
เอา
เดี๋ยวให้ก่อนมาเอาอาหารมาเร็วเร็วเร็วเอาหมูทอดหมูทอดหมูทอดเอามามามา
อะไรดี
เอาอะไรดี
หมูทอดหมูทอดเฉย
หมูอะชอบกินหมูอะเอาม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 า
อ่าขอหมูหน่อย
นี่เอาไปเคี้ยวเล่น
เอา
โอ
โอ้
้
ขอ
ผมรับผมรับหมดนะ
ย โอ้
อยากอยากกิน
ย
ก็มาก่อน
เอ่อเฮ้ย
โอ้ยเอา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาเยอะ
อะไรเอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวจ้าวูเออไปแล้วจ้า
ทำไมมัน
เหมือนคลิปที่แล้วทุกคนคลิป
ตัวสูงเหมือน
นายนายยังดีอยู่ไหมเนี่ย
กันนะ
ใครช่วยมึงไม่เคยช่วยมึงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
โอ้ยอะไรอ่ะ
<laughs>
มันจะปกติอยู่ไหมเนี่ย
มันมันมันมาหาตองอะดิประเด็น เอ้ยติดน้ำอีก
ไอ้ตองก็ช่วยมันดิตองเองก็ช่วยมัน
เอ้ยเอ้ย
โอ้แล้ว
ดิ
เรา
เพื่อนหาย
ตองตอง
จมน้ำ
ไปไหนกันหมดเนี่ย
มันต้องการแบบมันต้องการแบบกอด
เฮ้ยมันไปหาฟอร์ดแปลว่ามันรัก
เรา
กอดจากผู้
ฟอร์ด
มากอดกันเถอะ
หญิงอะ
ไม่ให้ไม่ให้กอดฟอร์ดผมกอด
อยู่กับกล้องดีกว่า
เอามากอด
คน
คนเดียวนะ
กันเถอะทุกคนไม่
เรามากอดกันเถอะทุกคน
มา
ไม่กอดผมไม่กอดคน
เฮ้ย
เฮ้ย
เดียวอ่ะผมไม่กอดอ่ะ
มันดึงเรามากอดเหรอ
ห้อง
ใช่มันดึงพวกเรามา
ผมไม่ชอบกอด
ไม่เอาไม่กอดไม่
ผมไม่ชอบกอดไม่
ทุกคนในเมื่อทุกคนไม่
กอดไม่
เอา
ยอมกอดกับผมครับทุกคนเดี๋ยวผมจะ
มันหายอ๋อยังไม่หาย
ไม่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 ปิดประตูขังมันไว้ทุกคนกันมันไว้กันมันไว้
ผมจะผมเข้าไปคุยให้เพื่อนเดี๋ยวผมเข้าไปคุยให้พูดนายอยู่เฉยๆพูดนายอยู่เฉยๆนะ
ไม่ไม่ ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
เอาเลยกล้องคุยคนเดียวเลย
ปิดไอ้กล้องขังไอ้กล้องขังไอ้กล้อง
ปิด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 
ฮัลโหล
Hugging forever.
นายอยากกอดฉันตลอดไปเลยใช่ไหมฮะ
อะไรเนี่ย
ขังไอ้กล้องไว้กอดอยากแอบอยู่ด้วย
คือผมพูดตรงๆนะ
Non-stop.
บอกว่ากอดไม่หยุดอะกอดแบบ
หึ ฮะอะไรอ่ะ
ได้กอดกอดไม่หยุดได้แต่ว่าเอางี้ผมอะผมมันมีแฟนอยู่แล้วแฟนผมชื่อฟอร์ด
อุ๊ย
ไม่ฝน
ใช่
นี่
ไม่มีกล้องเด็กนายก็มีเยอะขังไว้ขังไว้ขังไอ้กล้องไว้ขังไอ้กล้องไว้
ขังไอ้กล้องเฮ้ยไอ้กล้องวิ่งทะลุ
เออ
ขังไว้เอ้ยเฮ้ย
ออกประตูมาเลย
ขังตัวเองเอ้ย
เฮ้ย
เอา
คุณวางอะไรเนี่ยทำไมมันตีไม่ได้เนี่ย
ปล่อยปล่อย
ผมไม่ได้ปิดขังตัวเอง
เฮ้ย
ขัง
ทุกคนเดี๋ยว
พวก
ขังตัวเองไป
ผมจะ
พวกมึงอะระวังนะเว้ยไอ้นี่ผมว่ามันไม่ปกตินะเว้ยเออสั่งมันอย่าง
ผมจะทีพีมันมา
เออแต่เราว่านาย
เงี้ยเออสั่งมา
ขังไว้
ฝั่ง
นาย
ไปเลย
มันเลยไป
ไม่ปกตินะเว้ยเพื่อนกล้องมาใครเป็นแฟนนายก่อน
อุ้ย
เออ
นายแฟนผม
เอ้ยนี่
ไม่ไม่ไม่อย่ามาเกใส่ผมครับ
อย่าครับเธอ
เอางี้ตองว่าไงกับเรื่องนี้
ตองว่าเราปล่อยมันไปเหอะเราขังมันไว้แล้ว
ไม่เขามันขังตัวเองเออ
ไม่มันขังตัวเองเออไม่ใช่มันขังตัวเองไม่ใช่เราขังมัน
เออใช่
ไม่ฉันไม่เคยขังตัวเองทั้งนั้น
วายวาย
เอ้ยเอ้ยจับเรามาขังเนี่ย
เฮ้ย อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยเอา
หายละ
เฮ้ยอย่านะ
ขุดเลย
ขุดไม่ได้
อัดอัดพุดอัด
โอ้ขุดไม่ได้อีกเอา
เฮ้ย
เอ้า
เอาต่อบล็อกเลยเอา
ออก
เฮ้ยไปปล่อยเราไปนะปล่อยเราไป
ไปละไปละ
ไปด้วย
ปล่อยเราไปปล่อยเราไปปล่อย
ไปคนเดียวด้วย
เออ
เราไป
ไปละเอาเอา
ปล่อยเราไปปล่อยเราไป
เอ๊ะมีสักมันมาฆ่าเองตอนไหนอ่ะ
เอ้าเอ้ยปล่อยเราไปปล่อยเราไป
I'm gonna hug you until you pop.
ออกไม่ได้
มันเฮ้ยแต่หน้ามันเศร้ามากเลย
อะไรไออันจะหนีเหรอวะ
เฮ้ยเข้ามาทำไมเนี่ย
ไออันจะหนีเหรอวะ
โอ้ทำไงดีนี่
เฮ้ย
เออ
ตรงนี้ทุกคนอยู่ในความสงบแล้วคือคือแกต้องการอะไรเนี่ยผมให้ก่อนแล้วอ่ะ
จะเป็นไรมันอยากกอด
เออเอาไง
อ่ะ ผมให้ก่อน เอ้าคืออะไร
เออทำไมหัวเราะอย่างนั้นนะเฮ้ย
เฮ้ย
ทุกคนมันเป็นตัวใหญ
เอาเราอ่อกไงเนี่ย
มันเป็นโอ้ห
เอาเอัอ
วมันทะลุซะด้วยโอ้โหไหนขอดูหัวหน่อยดิ
ผมจะรู้มันหน้า
เฮ้ยมันเอ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อัดที่ตีแล้ว
เอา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 ไอ้นี่
พาไปทีเอ้ยออกพาออกไป
อาร์ตให้ อาร์ต
ไปเร็ว
ที
อาร์ตเรา
อยู่
ไปแล้ว
จะออก
ไม่ได้
ไม่อยู่
ไป
แน่
แล้วเฮ้ยไม่อยู่แล้วไปแล้ว
เอา ตีกันเอง
ไป
ไปคนเดียวด้วย
ดิ
ออกไม่ได้ออกไม่ได้
ไปแล้วเฮ้ยไปแล้ว
เอาที่เอก
เราห้ามตีกันเองเพื่อน
ไปแล้วไม่อยู่
ถ้าเราออกไม่ได้เราไม่อยากอยู่กับตัวนี้มันหายไปแล้วเพื่อน
กองกองกอง กองกองกอง
เออเออเออ
ออกออกออกปึ๊บปึ๊บขึ้นมาทุกคนขึ้นมาหลบสิกล้อง
อะไรเนี่ย
ไหน
หลบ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 
เอาแล้วเพื่อนจะไปยังไง
เอา
ออกไม่ได้หรอก
เอามันอุดมันอุดด้านบนด้วย
เอาชิบหายแล้วออกไปไหนเนี่ยอาร์ต
เราไปไม่ได้
เอานี่ไง
ไออัดมันมามันหนีไปแล้ว
ผมอยู่ข้างนอก
ไอไอไอตัวฟ้าฟ้านายไปก่อเพื่อนผมนะเพื่อนผมอยู่ข้างนอกอะ
แล้วอัดออกไปได้ยังไง
เออเราออกไม่ได้เอ้ยออกออกออกทางนี้เลยจังหวะนี้จังหวะนี้ทุก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอัดก็โดน
ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
คนออกออกออกเอ้ยอย่ามาตีสิอัดเจ็บเลย
เราไปด้วยเอ้ย
เฮ้ยมาเอาเอาตายเลย
เอออัดมึงไม่หนีเขาไงอะโดนเลย
เอา
โอ
แล้วออกแล้ว
เรากระโดดออกไป
ไอ้ตอนตอนโดนขังคนเดียว
ไปเลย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 ทิ้งตรงไว้นี่
หนึ่ง
ตอนโดนตอน
เลยเออ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้
โดนขังคนเดียวทุกคน
ไอตองโชคดีเด้อ
เราติด
อุ้ย
ปึ๊บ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 ไปเร็วไปเร็วอยู่ไม่ได้ผมวิ่งแล้ว
ผมผมดูบนต้นไม้ผมดูบนต้นไม้อะตอง
ทุกคนหนูออกไม่ได้เฮ้ยมันมาอยู่กับตองเพื่อนต้องมาช่วยตองเดี๋ยวนี้
ไปด้วย
ผมช่วยเองตอง
เฮ้ยมาช่วยตองแล้วมันจะฆ่าตอง
ไอตองมาไอตองก็ออกมาดิ
ว่ามัน
ไหนมันอยู่ไหนอะ
ตอง ตองไม่
มันอยู่ไหน
ทำไงเนี่ย
ที่สุดตองไม่ได้ครับของทุกคน
เอา
เอาต่อ
ออกมา
เพื่อนมันต้องมาช่วยตองเดี๋ยวนี้
ออกมาอัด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 
ตองไอตองหยุดออกมาออกมา
ออกมา เฮ้ย
เอาอุ้ย
ไม่
เฮ้ยเร็ว
มันเอาตอง
นี่
เร็ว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 เอาตอง
อยู่
ออกมา
I'm gonna hug you until
หลอก เก่งจริงเลย
ตีตีช่วยตองเดี๋ยวนี้เพื่อน
you pop.
ปึ๊บปึ๊บ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เอาเอาเอา
โอ้โอ้
เราออก
เฮ้ยมันปิด
ไงดีเนี่ยตอง
ไปไม่ได้
หมดเลย
ทุกคนต้องโดนขัง
เราต้องคลานหรือเราต้องนอนหรือเรา
มันหัวเราะ
เว้ย
ต้องทำอะไร
อ่ะคือมัน
เอาไไงดีเนี่ย
โอ๊ย
จะเอาตองลงยังไงดีเนี่ย
ตองคือคือเอางี้นะตองคือ
มันสะใจ อะไรขนาดนั้นอ่ะ
คือมาเห็นแกทุกข์ทรมานแล้วมันมีความสุขแกก็อยู่ในนี้ได้ไหมล่ะ
ใช่
เออ
เออให้มันยิ้มหน่อยเองอยู่ในนี้อะตอง
มาตีกระจกออกไป
เออมันต้องการความรักตองเสียสละได้ไหมตอง
เออ
ตองอยู่คนเดียว
มามามาอยู่กับเพื่อนผมเลย
ได้
เพื่อนเพื่อน
เอ้ย
ไม่ไม่ไม่พวกเอง
ผม
อ้าว
อะมาอยู่กับเพื่อน
ต้องการ
ทำไม
เอา
กอด
พวกเองอะมาอยู่กับ
โอ้โห
อ้าว
เพื่อนพวกเองอะ
อีกแล้วโอ้โห
เป็นไง
เอา
ขึ้นไงเนี่ย
ก็มาอยู่ด้วยกันเลย เป็นไงล่ะ
เอาเอาขุด
เอาชิบหายละ
ไม่แต่ตองกอดอุ่นนะไม่ไม่กอดเหรอ
เออใช่มาเหอะ ตองไม่กลัวแล้วมาเลย
อุ้ยมืดว่ะ
เฮ้ย
อุ๊ยนี่
เอางี้ทุกคนทุกคนเดี๋ยวผมคุยกับมันให้อย่างเงี้ย
ยังไง
มัน มันปิดขังเรา
เออ
เฮ้ยหัว creeper
ตาย
โอ้ฮัลโหลออกออก
ไปแล้วไปแล้ว
มาหาพวกผมหน่อยได้ไหม
เฮ้ยอึ๊บอึ๊บอึ๊บ
นี่มันหัว Creeper
นี่เราจะขังเอาไว้
ไม่มีคนออกมาเลยอ่ะ
ออกไงเนี่ยออกไงเนี่ยเอา
ออกออก
ตีตี
ออกก็ออกไม่ได้ตอนนี้
แคมไฟก่อนเอา
เราเราออกไม่ได้แล้วเพื่อน
แคมไฟ
ฉันแค่
อึ๊บอึ๊บ
อยากกอด
โอ้ย
ฉันแค่อยากกอด
อยากกอดเอ้ยมันขุดออกมาเลย
เอ๊ยมันขุดออกมาแล้ว
อย่างงี้อย่างงี้
เฮ้ย
เอา
กอดนายก็ต้องปล่อยพวกเราไปถ้าพวกนายถ้าถ้าพวกแกไม่ปล่อยเราไปแล้วแกจะ
ใช่
ปล่อยเราไปปล่อยเรา
กอดใครล่ะ
ใช่
ไปนะ
นั้น
จะไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ใช่ถ้าอยาก
ถ้าฉัน
ปล่อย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 
กอดก็ปล่อยด้วย
เปิด
ปล่อย
ไม่งั้นผมจะไปฟ้องเพื่อนผมนะเพื่อนผมชื่อฟรีโต้นะเพื่อนผมโหดนะ
ทาง
ใช่
อืม
นั้นถ้าฉันเปิดทางให้ฉันกอดทีละคนเออ
<laughs>
อืม <chuckles>
พวกมึงโอเคไหมอ่ะ
ใครใครไปก่อนเออ
ไอ้ตองไปก่อน
อ๋อได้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 เดี๋ยวพวกผมให้ให้แกกอดนะ
นี่ผมมีดาบ
อ่าด้วยด้วยความเป็นลูกผู้ชายนะเดี๋ยวผมจะสลายให้ตองไปก่อนเลย
นี่ นี่
อ่าผมไม่ใช่ผู้ชาย่ผมเป็นแฟนไอ้ฟอร์ผมเป็นตุ๊ดครับผมไป
ไม
เอ้ย
เออ
โอ้ยวิ่งไล่กล้องแล้ว
ด้วยความที่ตองเป็น
เฮ้ย
เอ้ยไอ้ก้องไอ้ก้อง
ผู้หญิง ตองตองเป็นผู้หญิง ตองก็จะหนีออกมา
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ก้องตายไอ้ก้อง
แล้วครับ
ไอ้กล้องมันกอด
ตาย
อุ้ยเอ้ย
ไอ้กล้องมันกอด
ผมตายเพื่อนมันก็ผมผมตายเลยเหรอ
ไอ้ก้องตาย
ก็มันจับเข้าปากไปเลยอะจับไอ้กล้องเข้าปาก
ทุกคน
เฮ้ย
ตองก็หนีออกมาแล้ว
เฮ้ย
อย่าขึ้นมานะ
แต่ มันอยู่นี่
เฮ้ยมันไปม
มันัมาหาตองอีก
นไปแล้ว
เออ
แล้วโอ๊ย
หยุยอ่ะไม่ชอบเลย
ไม่น่ามันน่าเกลียดอย่างนั้นวะ
มันไม่ได้ชอบกอด มันชอบฆ่าเว้ย
ไม่ชอบเลยอ่ะเฮ้ย
เอ้ย
หยุยอ่ะ
ไม่ได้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 
ไอ้ฟอร์ดไอ้ฟอร์ด
มันไม่เห็นตอง ตองจะแอบ
ไม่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 
มันไม่เห็นมันไม่เห็น
โอ้ยมันโดนฆ่าเนี่ย
นี่
เฮ้ย
ตองอยู่ไหน
มันไม่เห็นผมมัน
ไม่เป็นไร
วะทุกคน
ไม่เห็นผม
ผมเหลือรอดคนเดียว
ตองอยู่ไหน
ไอ้อยู่บนต้นไม้นะฮัลโหล
ทำไมไอ้ตัวกระจอกมันไม่เห็นตองหรอก
ตองอยู่ไหน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ได้อยู่
ตองอยู่ไหนวะ
ไอ้อยู่บนต้นไม้
ทุกคนมันไม่เห็นตองได้ไงอะ
ไปครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยมันอยู่บนบ้านไม่เห็นแล้วปะวะหัวฟ้าฟ้าเฮ้ยมันมา
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันหายไปไหนแล้ว
ทางไหนวะ
มันกอดตลอดเลยอะ
มันหายไปไหนแล้ว โอ๊ย
มันอยู่
มันมันมัน
มัน
มันมันอยู่มันอยู่
ไปกินกล้องต่อ
เราแอบเราแอบเราแอบ
มันอยู่มันไม่เห็นแล้วมันไม่เห็น
มันกระจ๊อกกระจอก
ไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็น
อะไรเนี่ยบ่นอะไรอ่ะ
ไอ้อัดก็ไปปีนหลังคาเล่นอีกโอ๊ยมันมามันมา
อยู่ข้างหลังไอ้
มันมา
โง่
ไม่ มันมา ตองจะแอบอีกรอบหนึ่ง
อ่า
เอางี้ผมจะ
เองเองเงยหน้านี่
ไปเอาเอ้ยเอ้ยอยู่ไหนอะ
เฮ้ยถึงแล้ว
อยู่ไหน
มองไม่เห็นเลยเออตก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 
มองไม่เห็น
ไป ไป ไปด้วย เพื่อนอยู่ไหนกัน
ไป โดดยิงๆเลย
เพื่อน เพื่อนเราอยู่ไหน?
เราอยู่ เราอยู่บนต้นไม้ตองอยู่ไหน
เพื่อนไปอยู่ด้วยดีกว่า
ตองอยู่ในน้ำตองอยู่
เอา
อยู่
กับกล้อง
ไม่เห็นตอง
ตองตองตองเห็นเราว่าเขาบอกแล้ว
เออ
โอ้ยแล้ว
นี่ต้องต้องเห็นกล้อง
อะไรอ่ะ
ผมจะ
ไป
ต้องเห็นฟอร์ด
ไปโผล่ด้านหลังไอ้พวกนี้
ทุกคนมาผมนะ
ต้องขึ้นไปด้วยต้องไปด้วย
ผมจะโผล่ด้านหลังพวกนี้ทุกคน
อะไรวะ
เอ้ย
เดี๋ยวก็เช้า
เฮ้ย
มันมามันมาอีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวดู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 ไปเร็ว
เฮ้ย
เฮ้ย ทำไมมันมันมาอีกแล้วเออ
ไปเร็วกล้องไปเร็ว
มันตามเพื่อนเราไปเลย งั้นเราจะยืนดูด้วยความสบาย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมาตามมาแล้วกล้อง
เออ เพื่อนเราโดนอีกแล้วครับ
นี่แน
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
อัดโดนอัดโดน
่ <laughs> ค่ายค่ายหมดทุกคน
โอ้ยตาย
มันโดนนี่มัน
เรามันสายโหด
มันตามกล้อง
ไล่ฆ่า
เรามันสาย
กล้อง
เพื่อนเรา
กอด
กล้องมันตามกล้องแล้วกล้อง
ทีละคน
ที่กอดกอด
ยาโอ้ยสัตว์
<chuckles> ไอ้กล้องใจเย็น
<laughs>
ๆนี่มันไล่ฆ่าเพื่อนเรา
โอเคทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วทุกคนนะก็อยากให้ผมแกล้งใครช่วยใครตัวอะไรอีกก็คอมเมนต์กันมาได้ทุกคนนะ
ดูดิ มันตีเพื่อนเราไม่หยุดเลย
ไอ้ฟอร์ดระวังมันจะเด้าฟอร์ดอีกนะ
สำหรับพักกี้พักกี้นี้ก็เป็นประมาณนี้ทุกคนนะมันก็ไม่ค่อยมีอะไรทุกคนนะเพราะว่ามันเป็นสายกอดนะทุกคนนะโอเคบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
นี่ดูมันมันดูจะชอบกล้องที่สุดเลย
ยึกหยี